ตอนนั้นมาก็ไม่มีที่นอน เขาให้ผมไปนอนศึกษาสามหลังไม้สาธิตนั่นนะโดนกระเทยไล่ปั้มมั่งอะไรมั่งก็อยู่ตรงนั้นนะครับ
ทำงานมาที่ coffee shop ใช่ไหมคะมันต้องขายอาหารตอนเช้า มาตีห้ากับเที่ยงคืน มีชุดแค่สองชุด วันไหนฝนตกก็ใส่เปียก ไม่มีชุดจะใส่
คิดเสมอว่าจะไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ ให้ทำดีกว่าที่เราอยู่บ้านยังไงแล้วก็ให้ให้ดีเหนือไปกว่านั้น
เรามีบ้านมีรถมีครอบครัวที่ดีก็เพราะคณะ เราภูมิใจที่เรามาได้อยู่คณะนี้ครับ
ที่ผมทำงานมา ยี่สิบ กว่าปี สามสิบ ปีเนี่ย ผมได้รับรางวัลลูกจ้างข้าราชการดีเด่น ผมก็พาลูกพาป้าแฟนผมไปทำเนียบรัฐบาลครั้งแรก แล้วก็ขับรถไปเอง อาจารย์สุริลักษณ์บอกไม่ได้ชัดชัดไปเนี่ยชัดผู้มีเกียรติต้องให้คนขับไป บอกอาจารย์ถ้ามีคนขับ รถไปไม่ได้ ผมภูมิใจมากๆ ที่ได้พาแฟนผมลูกผมเข้าทำเนียบรัฐบาล ขอบคุณมากครับ